ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพุธนี้นะครับยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเราไปดูภาพของการลงทุนเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับดัชนีนี้ลงไปทำจุดต่ำสุดนะครับปรับตัว ลดลงไป เล็กน้อยนะครับ สามจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับในขณะที่จุดสูงสุดของวันนี่ก็เป็นช่วงเช้าๆครับบวกไป สี่จุดห้าห้า จุดนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าทันทีที่ดัชนีไปแตะระดับที่ถือว่าเป็นแนวทดสอบสำคัญนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนะครับก็มีแรงเทขายลงมาทันที และเมื่อวานนี้แรงเทขายในช่วงช่วงบ่ายๆนี่ก็กดทำให้ ดัชนีก็จมอยู่ในแดนลบนะครับปรับตัวลดลงไป สองจุดเก้าหก จุดเมื่อปิดตลาดนะครับดัชนีก็ยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบจุดหนึ่งเจ็ด จุดมูลค่าการซื้อขายก็ สี่หมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบสองจุดห้าห้า ล้านบาทนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องดูนะครับปัจจัยก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีปัจจัยบวกอะไรนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจะมีงานสำคัญนะครับก็คือ Thailand Focus อาจจะเป็นจุดที่ช่วยดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนนะอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆนะครับเมื่อตลาดหุ้น ทางของยุโรปเปิดทำการซื้อขายนะครับ ในส่วนของ มาดูนะครับสรุปการซื้อขายเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่าสถาบันนะครับ ซื้อสุทธิไป สี่ร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะครับต่างชาติซื้อสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองแปด ล้านบาท นะครับในขณะที่บัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธินะครับ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทแล้วก็รายย่อยก็ขายสุทธิด้วยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดแปด ล้านบาทนะครับ มาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐกันนะครับประธานโทษครับมาดูห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับก็ปรากฏว่า อิชินะครับมาอันดับหนึ่งนะครับปรากฏว่า ลบไปหนึ่งบาทยี่สิบห้านะครับอิตาเลียนไทยนะครับบวกสิบสตางค์กรุงไทยนะครับแล้วก็สวัสด์กับสเต็กนะครับก็เป็นอันดับที่เรียงเรียงกันมานะครับส่วนตลาดหุ้นยุโรปกับสหรัฐครับมาดูกันสักนิดนะครับ ยุโรปเองก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะครับในการซื้อขายการที่มาริโอดรากี้ได้ยืนยันในการประชุมที่แจ็คสันโฮลนะครับ อบอกว่าเขาพร้อมที่จะอัดฉีดเงินรอบต่อไปนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจยุโรปนั้นก็ยังเป็นแรงส่งทำให้หุ้นของยุโรปก็ยังยังคึกคักอยู่นะครับโดย ดัค เยอรมันนะครับ บวกไป เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง จุดครับ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ซี สี่สิบ ก็บวกไป ห้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ จุดครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฟุตซี่ร้อยนะครับกลับมาเปิดซื้อขายในวันแรกของสัปดาห์นี้เมื่อวานนี้ปิดทำการไปนะครับก็บวกไป สี่สิบ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง จุด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่ก็เป็นตลาดหุ้นยุโรปนะครับมาดูที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก็ปรากฏว่าสหรัฐเองเปิดมานี่ดัชนีก็สามารถยืนอยู่ในแดนบวกตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ โดยที่นอกจากจะมีแรงส่งนะครับเป็นโมเมนตัมที่ดีจากทางฝั่งยุโรปแล้วก็ยังมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐด้วยนะครับก็ส่งทำให้ มีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าดัชนีหุ้นก็ขึ้นมาอย่างร้อนแรงในสัปดาห์ก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วนะครับก็เลยทำให้ขยับขึ้นบวกขึ้นไปไม่มากนะครับตัวเลขสำคัญที่มีการประกาศกันก็อาทิเช่นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนกรกฎาคมนะครับก็ทำสถิติเพิ่มสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับก็คือเพิ่มสูงถึง ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นระดับที่เพิ่มสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมานะครับแล้วก็สูงกว่าที่มีการคาดการณ์กันด้วย ตรงนี้ก็ส่งผลทำให้ดาวโจนส์นะครับปิดตลาดนี่บวกไป ยี่สิบเก้าจุดแปดสาม จุดนะครับถือว่าเป็นการทำ all time high ของดาวโจนส์นะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ถือว่าทำ all time high แล้วก็ถือว่าเป็นการแตะระดับ สองพัน จุดเป็นครั้งแรกนะครับโดยปิดที่ สองพันจุดศูนย์สอง จุดนะครับบวกไป สองจุดหนึ่ง จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ ก็บวก สิบสามจุดสองเก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ก็ดูเริ่มต้นได้สดใสนะครับเห็นบวกๆกันอยู่แต่ว่าก็ไม่มากนะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าเอเชียเองก็บวกมาค่อนข้างมากแล้วในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นมานะครับ หุ้นนี่ก็เรียกว่าบวกกันเกือบจะทุกสัปดาห์ทีเดียวนะครับเช้าวันนี้ก็จะเห็นบวกขึ้นไปเล็กน้อยสำหรับนิกเกอีนี่บวก สิบแปดจุดสี่หก จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้บวกอยู่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่จุดหกสาม จุดนะครับฮั่งเส็งบวก ห้าสิบสองจุดสองสี่ จุดก็ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์จาการ์ตาและก็ฟิลิปปินส์ก็บวกอย่างที่เห็นในตารางกันนะครับส่วนค่าเงินบาทเช้าวันนี้เปิดมาอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีของสหรัฐก็ทำให้ดอลลาร์เมื่อคืนนี้แข็งค่านะครับก็คงจะเป็นตัวหนึ่งที่กดดันให้เงินสกุลต่างๆมีทิศทางที่อ่อนค่าลงรวมทั้งบาทในเช้าวันนี้ที่เปิดมาที่ระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด ด้วยนะครับส่วนราคาน้ำมันก็วิ่งสวนทางกันนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีนะครับก็ทำให้คาดการณ์ว่าอุปสงค์น่าจะปรับเพิ่มขึ้นทำให้ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นั้นบวกขึ้นไป ห้าสิบเอ็ด เซนต์ในขณะที่เบรนท์ลงมา สิบห้า เซนต์จากการที่ อิสราเอลกับฮามาสก็ประกาศยุติการหยุดยิงแล้วก็ผู้นำของยูเครนกับรัสเซียก็จะมีการนัดพบเพื่อเจรจากันนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันก็ย่อลงสำหรับเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนนะครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของราคาทองคำครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ทองคำเมื่อวานนี้มีลักษณะของการเกิด technical rebound นะครับเพราะว่าราคาคงจะร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะครับตลอดเดือนนี้นี่ลงไปเกือบเจ็ดสิบกว่าเหรียญนะครับทำให้นักลงทุนเองเห็นว่าราคาคงจะลงไปมากนะครับมีแรงซื้อกลับเข้ามาในทางเทคนิคทำให้ดันราคาทองคำขึ้นไปแต่ว่าทันทีที่ทะลุแนวต้านสำคัญนะครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญนี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่ามีเริ่มมีแรงเทขายระดับราคาสูงสุดเมื่อวานนี้ดีดขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับหลังจากนั้นก็เจอแรงเทขายครับแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าดีพอนะครับที่จะทำให้ตลาดโคเม็กซ์นะครับบวกไปได้หกเหรียญสามสิบเซนต์ก็ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญยี่สิบเซนต์แต่ว่าเนื่องจากว่าระดับตรงนี้เป็นระดับสำคัญนะฮะยังทำให้มีแรงเทขายต่อเนื่องนะครับราคาเช้าวันนี้ก็จึงลงลงมานะครับก็คงจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ส่วนบ้านเรานะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยสามครั้งรวมแล้วบวกไปหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเช้าวันนี้นะครับมาดูกันนะครับราคาที่เพิ่งประกาศนะครับก็ปรับลดลงไปแล้วห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับ โดยอ้างอิงราคา Gold Spot ก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่เหรียญห้าสิบนะครับโค้ดค่าเงินบาทก็ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ